คุณผู้ชมเจ้าขาแขกรับเชิญของเดียนวันนี้นะคะเป็นแขกที่เดียนรักที่สุดในชีวิตเลยค่ะแล้วเธอก็สวยที่สุดและที่สำคัญคุณผู้ชมเจ้าขาเธอมารายการของเรามากที่สุดนะคะครั้งนี้มาเป็นครั้งที่3แล้วด้วยความสะเทือนใจแล้วเดียนก็เห็นอกเห็นใจน้องรักของเดียนมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้น้องนะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นอวสานรักต่างวัยไวไฟซะเหลือเกินภาษาโบราณว่าก้นมะข้าวยังไม่ทันจะดำเลยนะคะเที่ยวนี้คุณผู้ชมเจ้าขารักกันมาตั้ง3 ปีค่ะที่สำคัญที่สุดนะคะช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างทำใจนะคะนอนร้องห่มร้องไห้ หมอนเปียกหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเหนื่อยใจนะคะถูกคนเขามองว่าสร้างกระแสบ้างละอย่างนั้นอย่างนี้บ้างละเห็นใจน้องมากเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาตอนนี้เข็ดความรักแล้วค่ะขอเป็นโสดอีกนะคะเดียนก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิน3 วันถัดจากนี้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเคลียร์เลยค่ะกับบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี
แต่เขาก็บอกว่าเรารักเขาน้อยลง
เรียกได้ว่าตอนเนี้ยสถานะคือเลิกกันแล้วหรือว่าอะไรยังไงฮะ
ใช้คำว่าเลิกค่ะ
สวัสดีค่ะบุ๋ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นครั้งที่3
ไม่เอาน่าอย่าพูดครั้งที่3ครั้งที่5เลยสำหรับบุ๋มอะเราต้องนั่งคุยกันสัก100 ครั้งพี่ก็มีเวลาให้บุ๋มเสมอ
จริงๆครั้งแรกก็น่าจะเคลียร์ไปแล้วมั้ง <laughs>
ไม่เอาอย่าหัวเราะดังเดี๋ยวก็หาว่าเรากำลังมีความสุข
อ๋อเหรอคะ
ไม่ควรค่ะบุ๋มต้องทำแบบ
ทุกตลอดก็โดนด่าอีกอะค่ะ
สร้างภาพอีกอะไรเงี้ยคุณผู้ชมเจ้าขาน้องสาวของเดียนนะคะเป็นน้องในชีวิตแล้วก็ยังเป็นน้องที่ทำงานร่วมกันที่ช่อง
ทำอะไรก็ผิดตลอด
Star Max พวกเราทุกคนรักแล้วก็เห็นใจน้องบุ๋มมากแต่อยากจะกราบเรียนคุณผู้ชมนะคะรายการของเราไม่ใช่รายการ Opportunist นะคะใครเลิกกันตบตีกันก็จะได้ฉกเอามาทำรายการให้คุณผู้ชมดูฉวยโอกาสอันนี้ไม่ใช่นะคะและยิ่งคนในช่องด้วยกันมีเรื่องราวแบบนี้เดียนคิดมากค่ะว่าวันนี้เดียนจะต้องทำยังไงดีให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสเข้าใจความจริงถ้าหากเดียนไม่เชิญน้องบุ๋มของเดียนมานั่งคุยนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะข่าวออกไปล้านแปดน้องสาวของเดียนโดนผู้ยี่ผู้ยำแน่นอนบุ๋มเข้าใจไหมคะจริงๆพี่ไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเลยเฉพาะเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่เลยค่ะบุ๋มขา
เหรอคะ
ค่ะวันนี้ก็เลยอยากให้บุ๋มมานั่งคุยกับเราแบบสบายๆบุ๋มอย่าเครียดนะคะ เลิกกันจริงหรือเปล่าคะหนู
หืม ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยมานั่งตรงนี้ก็ยังบอกว่าเดี๋ยวจะแต่งงานกำลังดูฤกษ์แข่งซีซั่นนี้เสร็จก่อนได้แชมป์ที่หนึ่งของประเทศไทยก่อนหรือว่าเขาไม่ได้แชมป์คะหนูเลยเลิกไปเลย
การได้แชมป์คงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะเพราะว่าบุ๋มเองก็ไปเห็นของจริงในสนามแข่งนะคะว่า
อืม
การแข่งเขายากมากแล้วก็
อืม
กับคนที่ไม่เคยได้แตะรถเลยแตะสนามเลยจะให้ได้แชมป์เลยมันเป็นไปไม่ได้
บุ๋มคะพี่เนี่ยไม่อยากจะพูดอะไรแบบเหมือนมันล้วงคำถามหนูนะคะเพราะเรารักกันดีแต่มันเป็นความรู้สึกของพี่ที่เหมือนกับคนจำนวนมากทั้งประเทศและนอกประเทศเมื่อไม่นานมานี้ยังคุกเข่าให้แหวนบอกรักต่อหน้าผู้คนจนพี่อิจฉาอิจฉาดูรูปสิฉันมีรูปนะเนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้ก่อนเข้าไปค่ะก่อนเข้าไปเมืองนอกเขาก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ให้มอบแหวนให้ค่ะ
ก็ดูเขาก็ดีดีรักออกสื่อกล้าแสดงอุยตายของหนูอะไรนะคะมัน
หน้าอกอะคะ
หน้าอกขนาดนั้นเลยเหรอคะเดียนมองไม่เห็นหน้าติ๊งโน๊ตเลยนะคะหนูมันเยอะไปนิดหนึ่งนะคะวันนั้นนะคะ
ตอนนี้มันหายไปหมด
<laughs> หนูขามันเกิดอะไรขึ้นภาพมันออกมาว่าเขารักแล้วเขาก็เอาใจใส่หนูนะแสดงออกทุกอย่างเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้
ค่ะ ก็ในจุดที่ความมุ่งมั่นเขาอะใช่แต่ทีนี้เนี่ยอย่าลืมว่าบุ๋มเองไม่ใช่สาวแรกรุ่นที่พอเจอความรักที่ ดูสดใสดูสวยงามแล้วบุ๋มจะวิ่งเข้าใส่ บุ๋มเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะคะบุ๋มเป็นแม่ม่ายบุ๋มมีลูกติดบุ๋มต้องคิดเยอะกว่านั้น
แล้วตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมามันไม่ได้ค่อยๆประคับประคองค่อยๆแก้ไขว่าชีวิตมันไปด้วยกันได้เหรอคะ
มันค่อยๆค่ะแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้บุ๋มไม่เคยปิดนะว่าเรามีทะเลาะกันบ้างมีบอกรักกันบ้างมันเป็น รสชาติของความรักน่ะแต่เพียงแต่ว่า เมื่อมันผ่านไปหลายปีผู้หญิงเราก็ต้องมองอนาคต
อืม
เมื่อมองอนาคตแล้ว มันเดินด้วยกันได้ไหม มันเห็นภาพนั้นชัดไหมบุ๋มไม่หลอกตัวเองอีกต่อไปไง
อืม
เมื่อไม่หลอกตัวเองอีกต่อไปก็ต้องถามเขาให้ชัดเจนว่าตกลง คุณเอาจริงเอาจังกับชีวิตหรือเปล่าเอาจริงเอาจังกับชีวิตคู่จริงๆหรือเปล่า สิ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นล่าสุดบุ๋มซื้อบ้านที่แถวนวมินทร์
ค่ะ
นะคะก็คือเพื่ออยู่กับลูกแล้วผลปรากฏว่าทุกคนเข้าใจว่าหนูหลอกตังติ๊งโน๊ตมาซื้อ
มันมีอีกเยอะค่ะบุ๋มค่ะอย่าเพิ่งพูดเลยค่ะนี่ว่าประเด็นจิ๊บจอยขี้แมงสาบมากเลยยังมีขี้ช้างก้อนใหญ่กว่านั้นอีกนะคะ
ใช่ มันไม่ใช่ไงคือ จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ประเด็นใหญ่กว่านั้นอีกเหรอ
ใหญ่กว่านั้นอีกแต่ตอนนี้ขอเคลียร์ก่อนสรุปแล้วนะคะเราคบกับเขาจริง แล้วก็คบแบบแฟนแต่ขอยืนยันว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากันถูกต้องไหมคะ
คบจริงค่ะคบจริง คบแบบแฟนทุกคนรับรู้ ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะหนูขาได้ข่าวว่าหนูเป็นฝ่ายเหวี่ยงเขาแล้วก็บอกเลิกกับผู้ชายเขาไปก่อนทั้งที่เขาว่าดีดีตอนนี้เขานั่งเงิบหน้าเหลือนิ้วเดียวอยู่กับบ้านเพราะหนูไปเหวี่ยงเขาสร้างความหวังให้กับเด็กผู้ชายหนูทำน่าเกลียดอย่างนั้นเลยคะไม่ใช่ใช่ไหม
อาจารย์นั่นคือคำถามใช่ไหมคะ
ใช่หรือไม่ใช่ เธอเหวี่ยงเขาใช่ไหม
<laughs> หนูฟังเหมือนแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวหนึ่งเรื่องจบไปแล้วเนี่ย
ยังก็
แล้วให้หนูว่าแบบว่าเหมือนให้ความเห็นตอนอวสาน
หนูเหวี่ยงไหม เหวี่ยงไหม
เหวี่ยงไหมไม่เหวี่ยงค่ะวันนั้นที่คุยกันคุยด้วยเสียงที่นิ่งมากแต่ถามว่าร้องไห้ไหมร้องไห้ มากเหมือนกันค่ะแล้วก็ถ้าเหวี่ยงมันคงกลับคืนดีกันแล้วค่ะเพราะเขาจะรู้นิสัยบุ๋ม ว่าบุ๋มโกรธใครได้ไม่นานเขารู้นิสัยจากนิสัยบุ๋มดีแล้วบุ๋มก็รู้จักนิสัยเขาดี
บุ๋มคะมีข่าวออกมาว่าประเด็นที่หนูบอกว่าหนูเลิกกับเขาเพราะเขาขี้หึงซึ่งมันเป็นอะไรที่พี่ตกใจมากพี่ว่าไม่น่าจะใช่นิสัยเขาเธอแหละน่าจะเป็นมากกว่า
มันเป็นด้วยกันทั้งคู่แหละค่ะ
เหรอคะ
ขี้หึงมันก็ขี้หึงด้วยกันทั้งคู่แหละค่ะไม่งั้นเราคงไม่เอามือถือมาวางอยู่ตรงกลาง
อุ้ยหนูหึงเขาขนาดไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเลยเหรอคะความรักอะไรกันสองคนนี้
ก็แรกๆอะค่ะแรกๆจะเป็นอย่างนั้นคือต้องให้เขาเคลียร์ตัวเองให้ได้เพราะว่าเขามีเบอร์พริตตี้เป็นร้อยค่ะอาจารย์
แต่ในขณะที่เธอก็มีเบอร์ผู้ชายเป็นพัน
หนูไม่มี
อ้าวจริงเหรอ
เขาเช็คได้ตลอด
บุ๋มคะแล้วความรักของหนูกับพ่อติ๊งโนตติ๊งหน่งเนี่ยเธอสะดุดกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะเหตุการณ์มันเกิดจากอะไรทบทวนดูซิมันต้องมีจุด
คือความรักในจุดเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวทะเลาะกันแล้วขอเลิกมันไม่ใช่เด็กๆแล้วไงฮะมันคือเหมือนกับ ความเห็นเล็กๆน้อยๆหลายๆเรื่องแล้วมันมาบวกกันจนกระทั่งมองว่า เฮ้ยถ้าคบต่อไปเนี่ยมันจะเกลียดกันไหม ถ้าคบต่อไปแล้วแต่งงานไป มันส่อแววเลิกอ่ะมันไปไม่รอดอ่ะแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้เขาไปเจอคนที่ใช่กว่ากับเขาดีกว่าไหมคนที่เขา พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างติ๊งโน๊ตได้ตลอดเวลาไม่ใช่คนที่ต้องทำงานเหมือนหนู
อีวันที่บอกเลิกกันเนี่ยหนูพูดจากับเขายังไงมันถึงได้เลิกกันได้อะคะ
มันคุยกันมาข้ามคืนแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อนั่งคุยกันทั้งคืนเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้นั่งคุยกันค่ะทางโทรศัพท์ทั้งคืน
อ๋อ อ้าวตายแล้วบอกเลิกกันเที่ยวนี้ก็ไม่กล้าเผชิญหน้าความจริงใช้ telephone เหรอคะ
เพราะว่ามันอยู่คนละประเทศค่ะ
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ไทย
หนูอะ
พม่าค่ะ
แล้วทำไมกลับมาก่อนแล้วค่อยมาเจรจากันดีๆไม่ได้เลยจะต้องรีบร้อนเลิกกันทางไกลแบบนั้นคะ
ก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็ยังทะเลาะกันต่อ
หนูพูดอีท่าไหนเขาถึงยอมเลิกกับเธอล่ะ
เพราะว่า บุ๋มเคลียร์กับเขาว่าเอาอย่างนี้ คุณไม่มีทางที่จะเชื่อใจบุ๋มใช่ไหมว่าเมื่อวานที่บุ๋มไปพม่าเนี่ยไม่ได้อยู่กับใครทั้งที่ฉันก็คุยกับคุณตลอดเวลา
แล้วเขาตอบว่าไง
เขาบอกว่าทำไมคุณไม่โชว์รูปผมคือเขาจะเป็นคนที่เมื่อปักใจอะไรแล้วเขาจะวนกับเรื่องเดิมอ่ะ
แล้วเธอไปทำอีท่าไหนเขาถึงไม่ไว้ใจเธอแสดงว่าเธอต้องมีพิรุธหรือเปล่าคะ นางบุ๋ม
อาจจะเป็นความ โชคร้ายของหนูบางอย่างมั้งบางทีผู้ชาย message มาหาหนูเองแต่หนูก็จะวางให้เขาเห็นเลยนะว่าหนูไม่ได้ตอบอะไร แต่พอยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกพระเอกในวงการเขาจะของขึ้นเป็นพิเศษ
เดียนว่าเกิดจากความสวยมากเกินไปของหนูหรือเปล่าคะและความ charming ที่มันดูกระพือมาก จนกระทั่งผู้ชายที่เป็นเจ้าของหนูนั่งใกล้หนูยังไม่ไว้วางใจหนูอยู่ต่อไปก็คงต้องเอาสวิงครอบแล้วก็มัดไว้มั้งคะ
แต่สิ่งที่ผมต้องการคือให้เขายิ่งต้องกระตุ้นและกระเตื้องตัวเองเพื่อพิสูจน์ให้ผู้ชายคนอื่นเห็นว่าเขาคือคนที่เจ๋งที่สุดที่บุ๋มเลือก ไม่ใช่มานั่งต่อตัดพ้อต่อว่าแล้วก็มาทำให้ตัวเองเลวร้ายลง
ก็เขาทำไม่ได้เขาทำได้แค่นั้นน่ะ
มันก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อยู่ในช่วงทำใจนะคะและกำลังเติมเต็มให้ตัวเองมีความสุขเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะทำใจยังไงและเติมเต็มให้ตัวเองยังไงกับช่วงที่หมดโปรโมชั่นรักนะคะคุณผู้ชมดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด